ผลไม้ลายแห้งครับ
แก่งปันเต๊า
ค้าคนสวยครับนี่ ผมเป็นบางซาเด้อนี่พี่น้องนี่
โอ้ละร้อย
สวัสดีครับตอนนี้ครับแม่โขงออนทัวร์อยู่ที่ตลาดชุมชนบ้านแก่งปันเต๊าอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวย่างข้ามถนนไปเบิ่งอาหารการกินผลไม้ริมทางลงลายแห้งครับว่าจะเป็นเผือกมันแก้วแล้วก็ส้มโออะโวคาโดครับเดี๋ยวมาติดตามบรรยากาศแล้วก็ข้ามไปหาแนวกินแนวแซ่บกันเนาะครับ บรรยากาศเป็นน้องเอผลไม้ลายแห้งครับ ส้มเขียวหวานมันแก้วครับ มันแก้วส้มโอ ผลไม้ริมทางบ้านแก่งปันเต๊า อันนี้มันอะไรครับคุณแม่ครับ
นี่บัวหิมะเจ้า
อ๋ออันนี้คือบัวหิมะเนาะ
เจ้า
บัวหิมะอันนี้ขิงมั้งครับ
เอาใจอันนั้นขมิ้นขาวเจ้า
ขมิ้นขาว
เจ้า
อะโวคาโด3 โล 100ครับ
เจ้า
อันนี้
พันแฮกเจ้า
อันไหนอร่อยครับคุณแม่ครับ
อันนี้กับอันนี้อร่อย อันนี้เป็นผสมเจ้า
อันนี้ อ๋ออันนี้กินได้เลยไหมครับ
กินได้เลยก็มีเจ้า
อ๋อ3 โล 100ป่ะครับนี่กัน
อันนี้โล80นี่โล 100
โล 80 โล80โลละ101
เจ้า
หมดนี่อันไหนอร่อยที่สุดครับซื้อสักโลหนึ่งนะครับตัวนี้
เจ้า
อะโวคาโดอยู่ตลาดชุมชนตลาดข้างทางแก่งปันเต๊าอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องนี่ นะครับซื้อไปซิมกินอยู่ เมืองคองโฮมสเตย์ครับ คุณแม่ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถึง6 โมงเย็นค่ะ
เช้าถึง6 โมงเย็นเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องอะโวคาโดเชียงดาวครับพันเฮสเนาะครับเนาะ
เจ้า
นี่ครับอะโวคาโดพันเฮสครับโลเท่าไหร่ครับแม่
โลอันนี้โล100
โลละ100 บาทเนาะนี่ครับขอซิมก่อนครับพี่น้องก่อน จะเข้าสู่เชียงดาวนะหน้าหนาวเที่ยวเชียงดาวครับ
เจ้า
นี่โอ้โหครับพี่น้องครับนี่ซุกเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ ซิมครับซิมอะโวคาโดนี่พี่น้องนี่
โอ้ละร้อย แล้วลูกโตๆเหรอครับคุณแม่
ตัวโตเนี่ยเป็นมันธรรมดา อันนี้คุ้มอันนี้
มันครับพี่น้อง
สั้น
มันแบบ อร่อย
เอาโลหนึ่งเต้า
ตลาดแก่งปันเต๊าครับ เบาเธอครับเดี๋ยวเราซื้ออะโวคาโดไปกินอยู่เมืองคอง
โอเค
ครับนี่
เป็นอาหารแรงเขา
แซ่บแม่นครับแซ่บ
ลดหุ่น
ครับลดหุ่นพี่น้องเอ้ยลดหุ่น
ไอถุงนี่คืออะไรแม่
สาวรสค่ะ
อันนี้สับปะรดเหรอครับนี่
จ้า
โอ้ดูเหี่ยวๆแบบนี้ก็กินได้เนาะ
ได้ยิ่งเหี่ยวยิ่งอร่อย
ยิ่งเหี่ยวยิ่งแซ่บเด้อยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานเด้อ
โอ้ยิ่งเหี่ยวยิ่งอร่อย
มีเบาเตอร์กินบ่ครับซิมบ่ครับนี่
นี่ยังครับนี่
ไม่อ้อยไฟครับ
โอ้ย นี่เอารถเท่านี้ครับ มันคือลูกแก่ๆเนาะ เดี๋ยว ได้ความรู้ด้วยแต่ที่ขึ้นชื่อที่นี่คือหมากส้มโอ
ตลาดชุมชนพี่น้องเอ้ย เผือกบัวหิมะ นี่ครับบัวหิมะ3
ครับผมเอง
โล 100ครับ
แต่แถวบ้านเรานี้มีปลูกไหม
มีค่ะเยอะค่ะ
แต่ที่รู้ไหมว่าช่วงหมู่บ้านเรานี่แหละที่ปลูกส้มโอ
ไม้อ่อยไฟหลายแห้งครับ ส้มเขียวหวานฟักทองพี่น้องนี่ แม่ค้าครับอันนี้คืออะไรครับอันนี้
ค่ะค่ะจ้ะ
เอาไปทำข้าวหลามเนาะ
เราต้องแต่เข้า
เที่ยวเรา มาแวะ
โอ้ครับผมครับ
ทองค่ะ
แก่งปันเต๊า
ฟักทอง ครับแก่งปันเต๊า
แก่งปันเต๊า
หน่อไม้ต้มก็มีครับ
ผลหมากรากไม้ ไปฝาก
20 บาท
ลูกเราอยู่
แม่นแล้วนี่บัง ผมเป็นบังซาเด้อนี่บังหลาม บังทำข้าวหลามครับนี่ซื้อมันช่วย น้องๆก่อนนี่ขายยังไงครับ
25 บาทค่ะ
เอาถุงหนึ่งครับโอ้โหบาวเตอร์ครับ
ว่าจังไหน
นี่ครับขายถูกมาก
25
25 บาทมันแก้ว
มันแครอทหรือมัน
มันแครอท
ม่วงไหม
อันนี้มันม่วงค่ะ
มันม่วงอยู่นู่น
ค่ะถ้ามันม่วง
อันนี้มันแครอท
มันม่วงขายยังไงครับมันม่วง
อันนี้หัวเล็กค่ะเอา25เหมือนกัน
เอามันม่วงครับนี่พี่น้องเดี๋ยวเบาเตอร์แล้วเดี๋ยวเราซื้อมันม่วงนี่ไปเผา เกลือขี้เถ้าอยู่เมืองคองกันนี่
หัวมันเล็กนะคะให้เอาหัวใหญ่เหรอ
กินมันม่วงได้
นี่ครับพี่น้องนี่คือบรรยากาศตลาดริมทางครับก็เข้าสู่อำเภอเชียงดาวพี่น้องนี่ลายให้แค่ว่าจะเป็นอะโวคาโดหรือเป็นมันแก้วแล้วก็พวกส้มโอแล้วก็มีพวกบัวหิมะครับพี่น้องนี่ นี่ครับบรรยากาศชาวบ้านครับพ่อค้าเอาส้มโอมาให้คุณแม่เป็นขายอยู่ริมทางครับพี่น้อง คุณพ่อครับส้มโอนี่ปลูกที่ไหนครับ โอ้ในหมู่บ้านนี่เนาะในชุมชนนี่เนาะครับเนาะ ลายแห้งครับพี่น้องนี่เต็มซาเล้งเลยครับ ส้มโอเชียงดาวครับ ร้านสมุนไพรกัญชาครับอยู่ ด้านหน้าของตลาดแก่งปันเต๊าเลยครับมีทางเข้าเชียงดาวครับ เป็นขวดเหมือนเมื่อกี้ยังไงขายยังไงนี่
เป็นขวดละ35ค่ะ
ว้าว
เอาขวดหนึ่งครับเอาขวดหนึ่ง พี่น้องครับเดินทางมาไกลครับกระหาย
ฝนรถส้มฝน
กระหายครับกระหาย น้ำอย่างนี้น้ำกัญชาป่ะ บ่าวเตอซิมน้ำกระท่อมพี่น้องเอ้ยกระท่อมซ่าบ้าพลังมือเลี้ยงจะไปนอนแล้วมือเลี้ยงฮะ
<laughs>
เจ๊กหวยกัญชาครับพี่น้องนี่3 ขวด 100
เดี๋ยวไปใส่ท้ายรถไปก่อน
ครับนี่คือบรรยากาศเส้นทางครับพี่น้องครับตลาดข้างทางก่อนเข้าสู่อำเภอเชียงดาวครับพี่น้องตลาดผลไม้ครับนี่ซอปลาซอเขาครับตลาดชุมชนนะนี่ส้มโออะโวคาโดโบหิมะแล้วก็มันเขียวกับเผือกหลายแห่งครับพี่น้องติดตามกันต่อไปครับเนาะผมมีแผนจะไปนอนที่เมืองคองครับนัดทีมงาน YouTube ช่อง M on Tour ไว้ครับติดตามนะครับเนาะติดตามคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บนทางเดินแสนไกล ที่ฉันนั้นเดินลำพัง เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ไฟ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล ชื่นใจแสนสุขอุรา จิบชาฟังเสียงเรไร เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจไม่เคยหยุดเหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ไฟ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ไฟ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์